5 พฤศจิกา ป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 29 รอบบ่ายค่ำ ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทุกคนทุกท่านเลยฮะเนาะทั้งท่านหญิงแล้วก็ท่านชายอีกเช่นเคยฮะวันนี้ ป.ปลา มาเปิด EP แบ่งปันเหรียญรอบบ่ายท่านผู้ชมฮะสังเกตดูโต๊ะ ป.ปลาฮะสังเกตพื้นวางโอ้โหวันนี้เป็นประวัติศาสตร์ฮะทำไม ป.ปลามีเหรียญอยู่แค่ 5-6 เหรียญเท่านั้นเอง ป.ปลานำมาแบ่งปันได้อย่างไร FC คงงงใช่ไหมฮะเนาะอย่าว่าแต่ FC เลยขนาด ป.ปลายังงงตัวเองมาได้ยังไงเนี่ย มาเปิด EP ขายของได้ยังไง คือไม่ตรงตามที่ ป.ปลาเคยเปิดมาเนาะต้อง 5-6 เดือนนะท่านผู้ชมเนาะอ่ะ เพราะว่า ป.ปลาไม่อยากสับสนไม่อยากเสีย ใช้เวลากับเหรียญและเหรียญแล้ว FC จะงงฮะวันนี้ตั้งใจจะ ป.ปลามาขายเหรียญร.5 ตราแผ่นดิน ท่านผู้ชมฮะวันนี้เรามีกัน เฉพาะเหรียญร.5 ตราแผ่นดินเท่านั้นนี่เป็นด้านหน้าของเหรียญท่านผู้ชมฮะ ดูกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะนี่คือด้านหน้าของเหรียญร.5 ตราแผ่นดินฮะ นะเหรียญที่1เหรียญที่2นี่ท่านผู้ชมฮะเป็นสภาพเหรียญที่ เรายังเห็นว่าเครื่องราชยังคมชัดอยู่เลยนะฮะนะตัวหนังสือ หลายๆอย่างท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ นะดูเอาฮะที่ถ่ายให้ดูเนี่ยวันนี้ ป.ปลาตั้งใจจะนำมาแบ่งปันทั้งหมด คอเหรียญร.5 ตราแผ่นดินฮะสำหรับคอเหรียญร.5 ตราแผ่นดินใครที่ชอบท่านผู้ชมฮะที่จริงเหรียญร.5 ตราแผ่นดินอ่ะดูตรงที่จบก่อนเนาะท่านผู้ชมฮะให้ดูนะฮะดูนะ เนี่ยสวยมากยิ่งทุกเหรียญนะท่านผู้ชมฮะที่ ป.ปลาคัดสรรมาแล้ว ไม่ต้องห่วงนะท่านผู้ชมฮะ สำหรับคลิปนี้นะเท่าที่ ป.ปลาเคยได้มาจาก FC นะ ก็มีเหรียญประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะสภาพสวยโอเคนะผ่านการใช้งานฮะแต่ว่าปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมว่าผ่านมา100 กว่าปีจนถึงวันเนี้ย เหรียญร.5 ตราแผ่นดินนะฮะไม่ว่าจะมีร.ศ.หรือไม่มีก็ตามจะหาสภาพสวยๆนี่ค่อนข้างยากนะฮะเท่าที่ ป.ปลาเคยได้รับจาก FC ส่งมาขายเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโอ้โหท่านผู้ชมฮะ ภาพนี่จางหายไปเลยนะโดนลบโดนกระแทกโดน ก็คือง่ายๆว่าทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนี่แทบจะไม่เห็นไม่เห็นแบบความคมชัดความสวยงามระดับนี้ก็หลายเหรียญพอสมควรนะ ฉะนั้นคลิปนี้มาดูว่าอ่ะเหรียญร.5 ที่ ป.ปลานำมาแบ่งปันนั้น ด้านหลังจะเป็นยังไงนี่คือสภาพภาพเหรียญของด้านหน้าท่านผู้ชมฮะเรามีกันถึง6เหรียญกันเลยทีเดียวแน่นอนฮะถ้าหากเป็นสภาพสวยเนี่ยราคา ก็ต้องสูงตามไปด้วยเนาะ ป.ปลาตั้งใจนำมาแบ่งปันโอเคนะท่านผู้ชมฮะ อันนี้เป็นด้านหน้าเห็นแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง ป.ปลาจะให้ดูพร้อมกันไปเลยฮะเพราะว่า ทั้ง6เหรียญนี้ มีความแตกต่างกันที่รอสอท่านผู้ชมฮะนะแทบปะป่าว่าจะรอให้ครบทีเดียวปะป่าไม่รอละวันนี้ปะป่ามีเวลาฮะปะป่ามีเวลา ท่านผู้ชมฮะเหรียญร.5ตราแผ่นดินนั้นผลิตออกมาครั้งแรกนะฮะ ก็แบบไม่มีรอสอแบบเหรียญนี้นะฮะแบบไม่มีรอสอเนาะ ตั้งแต่รศ95จนมาถึงรศ119หลังจากนั้นก็ยุติ การผลิตแบบไม่มีรศก็มาเป็น120แต่ปะปาไม่มี120นะฮะ นะ เราข้าม120ของปะปามีแบบไม่มีรศ แล้วก็ข้ามมาเป็นแบบมีรศ121เห็นไหมท่านผู้ชมนะ122ท่านผู้ชมดูภาพคมชัดนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ123 124ของปะปามาสิ้นสุดที่125ก็รวบรวมแล้วก็ประมาณ6เหรียญท่านผู้ชมนะเรามีตั้งแต่แบบมีแบบไม่มีรศแล้วก็มีรศ121 122 123 124 125สภาพผ่านการใช้งานแต่ปะปาคิดว่าสวยสุดที่ปะปาเคยเจอมาท่านผู้ชมสังเกตดูเอานะฮะ อ่ะ สังเกตดูเอานี่คือ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนะทั้งตราแผ่นดินทั้งรูปลักษณ์นี่สวยงามทั้งหมดเลยฮะความคมชัดยังใช้ได้เลยท่านผู้ชมนะถ้าถามว่ามีตำหนิไหมมีแน่นอนถ้าหากไม่มีตำหนิเหรียญหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมฮะ ไม่ผ่านการใช้ประป่าไม่อยากจะพูดเนาะใครที่อยู่ในวงการนักสะสมนี่ย่อมรู้ดีฮะเหรียญร.5ตราแผ่นดินยังคงครองใจนักสะสมมาตลอดกาล โอเคเนาะอันนี้แบบไม่มีรสนะฮะทีนี้เรามาดูแบบรส121ปะปาจะให้ดูความสวยงามแล้วก็ไปสรุปราคาทีหลังนะฮะ เนี่ยท่านผู้ชมนะ121บางเหรียญถ้าเขา ผ่านการใช้งานมามากเนี่ย121เขาจะไม่คมชัดระดับนี้เนาะเนี่ยท่านผู้ชมดูเอานะฮะเดี๋ยวป้าปาให้ดูแสงไฟก็จะประมาณไปนะท่านผู้ชมนะเนี่ยอ่ะ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนะไม่ว่าจะเป็นขีดเป็นเครื่อง ของตราแผ่นดินจุดซ้ายขวาหรือด้านกลางด้านล่างเขายังใช้ได้อยู่ท่านผู้ชมนะ โอกาสที่จะเจอแบบนี้ถ้าใครบางคนก็อาจจะยังไม่จะหาพบเจอได้ยากเนี่ยท่านผู้ชมดูด้านหน้านะฮะเนี่ยเนาะอ่ะ เรายังเห็นความคมชัดของเหรียญอยู่นะฮะ ก็ประมาณนี้ผ่านไม่ได้ผ่านการล้างมาเลยท่านผู้ชมนะไม่ผ่านการล้างมาเลยโอเคเนาะอ่ะก็มาเป็น1 2 3อ่ะปอปาดูเล็กน้อยปอปาอยากให้ดูสภาพของเหรียญท่านผู้ชมฮะบางทีเราจะเห็นว่า ในตัวเหรียญเนี่ย ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มากเนี่ยเราจะไม่เห็นตัวหนังสือเลยนะแทบจะไม่เห็นตัวหนังสือจะไม่เห็นรูปโคจสีราชสีหรือว่าจะเป็นรูปตาแผ่นดินรูปอะไรเนี่ยเราในรวบรวมตรงนี้แทบจะไม่คมชัดแบบนี้ท่านผู้ชมนะนี่ปอปาว่าแทบจะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่พอสมควรท่านผู้ชมฮะเนาะดูตัวหนังสือนะฮะนะเนี่ยอ่ะเนี่ย ถือว่าผ่านการใช้งานแต่ยังเหลือร่องรอยของความสวยงามอยู่ท่านผู้ชมฮะคราวนี้มาดูฮะรอสอต่อไปก็เป็นรอสอ อันนี้123เมื่อกี้ดู122เนาะปาลืมไปแล้วอ่ะนี่123ท่านผู้ชมฮะเนี่ย คมชัดถือว่าใช้ได้เลยท่านผู้ชมนะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าแล้ว ด้านหน้าด้านหลังแล้วท่านผู้ชมฮะเนี่ยอ่ะปาคัดสรรให้เป็นอย่างดี ดูเครื่องราชท่านผู้ชมฮะ โอเคนะฮะท่านผู้ชมเนาะดูเครื่องราชเหรียญที่ผ่านการใช้งานมามากเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็น เครื่องราชเอยตัวหนังสือเอยหรือว่าทั้งรูปลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ยจะไม่คมชัดอย่างนี้นะง่ายๆดวงตาเอยปาใช้ภาษาบ้านๆนะฮะ ดวงตาเอยรูปลักษณ์ในโคมหน้าเนี่ยจะไม่มีระดับนี้นะท่านผู้ชมนะนี่ถือว่าเป็นเหรียญที่โอเคมากเลยท่านผู้ชมอ่ะเนาะเนี่ยปาว่าปาเลือกมาไว้เนี่ยอยู่ในเกรดเดียวกันนะท่านผู้ชมนะฮะแทบจะหนีกันไม่มาก อันนี้เป็น124นะฮะท่านผู้ชม แบบรสเนี่ย จะหายากง่ายไม่เท่ากันด้วยแต่วันนี้ปารวบรวมมาให้เลยนะฮะรวบรวมมาให้เลยนะ โอเคเนาะ เหรียญนี้สวยมากท่านผู้ชมนะเป็นธรรมชาติมากเลยผ่านการใช้งานติดดำมาแบบว่า ปาว่าดูสวยดีท่านผู้ชมนะเนี่ยนักสะสมเนี่ยเขาต้องการแบบนี้นะบางคนบางท่านนะฮะนะไม่ผ่านการล้างมาเอ่ยไม่ผ่านท่านผู้ชมดูนะฮะนะเครื่องราช เหรียญนี้แจ่มมากท่านผู้ชมคมชัดมากเลยนะเท่าที่ปาเคยเห็นมาเนาะโอเคนะฮะคราวนี้มาดูเหรียญสุดท้ายรอสอสุดท้ายก็จะเป็นรอสอ125ที่ปามีอยู่ที่จริงเขาจะไปสิ้นสุดที่126ท่านผู้ชมนะแต่ปามีที่125ที่ผ่านมาปาก็แบ่งขายออกไปนะแบ่งขายออกไปฮะไม่ได้ครบวงจรขนาดนี้นะ ของปาอย่างครบของปาก็คือมาจบที่125ปาขาดไปก็คือ120กับ126เนาะโอเคนะฮะเนี่ยวันนี้125คมชัดมากท่านผู้ชมฮะนะอ่ะดูเอา ทางด้านหลังแล้วก็ ด้านหน้าฮะ อ่ะ ง่ายๆเลยว่าทุกเหรียญที่ปานำมาวางไว้ในวันนี้ สวยมากๆท่านผู้ชมนะฮะสวยมากๆ โอเคเนาะ ก่อนหน้านี้นะท่านผู้ชมฮะสภาพเหรียญที่ไม่ค่อยสวยเนี่ยปาก็ซื้อมาตามสภาพ ที่ท่านผู้ชมเห็นในราคาสูงเนี่ยปาซื้อมานะฮะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นว่าปาซื้อในราคา400หลังจากนั้นมาปาก็ซื้อให้ตามสภาพราคาไม่ถึง400ก็มีท่านผู้ชมนะสภาพที่แย่มากๆอ่ะปาก็รับซื้อไม่ถึง400หลังจากนั้นก็400 500 600 700 800ก็ว่ากันไปไล่กันขึ้นมาตามสภาพ สวยสุดสำหรับที่เหรียญปามีอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็น ไม่มีรสมีรส121 122 123 124 125 126 125ท่านผู้ชมเห็นนะไปละยาวเลยปา อ่ะเดี๋ยวปาพลิกให้ดูด้านหน้ากันเนาะจะได้สรุปเลยครับเผื่อใคร ยังต้องการเหรียญร.5ตราแผ่นดินแบบว่ามีทั้งไม่มีรสแล้วก็มีรสเนี่ยท่านผู้ชมดูเอานะฮะ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยนะฮะไม่ได้ปรุงแต่งเรื่องรูปภาพเรื่องสีสันอะไรเลยนะคือที่ปอปานำ มาวางแล้วก็ให้ดูปอปามันจะมาจำหน่ายวันนี้เป็นรูปเหรียญที่ค่อนข้างจะสวยท่านผู้ชมฮะสมบูรณ์ดีอยู่เนาะ สมบูรณ์แบบในรูปแบบของการผ่านการใช้งานโอเคนะท่านผู้ชมฮะ6เหรียญนะ ถ้าหากเป็นเหรียญแย่ๆเนี่ยปอปาก็เคยขายออกถึงเหรียญละ นู่นเลยท่านผู้ชมไล่มาตั้งแต่500 600 700 800 900เคยไปจนถึง 1,000 1,100 ท่านผู้ชมนะ 1,100 เลยทีเดียวแต่รูปลักษณ์ไม่ได้สวยขนาดนี้ท่านผู้ชมนะ จะมีตำหนิมากกว่านี้ รูปลักษณ์ของเหรียญด้านหน้าด้านหลังเนี่ยจะไม่คมชัดระดับนี้ปอปาเคยขายถึงไปเนี่ยหน้าใหม่เนี่ยหน้าช่องเนี่ยถึง บางเหรียญเนี่ยถึง 1,000 1,100 1,000 กับ 1,200 เลยทีเดียวนะ ท่านผู้ชมฮะอ่ะ ทั้ง6เหรียญนี้ปอปาไม่แยกราคานะฮะ ไม่แยกราคา ใครอยากได้ฮะนะ เอาง่ายๆว่าก็คือแยกเหรียญแต่ไม่แยกราคาหรือใครต้องการไปครบทั้ง6เหรียญนะฮะแบบไม่มีรศด้วยแล้วก็มีรศที่ปอปาให้ดูข้างต้นนะ แต่ไม่แยกราคาฮะถ้าใครต้องการแยกเหรียญ ก็แล้วแต่นะฮะปอปาขายแบ่งปัน EP นี้ ในราคาเหรียญละ 1,300 บาทฮะ นะ จะสูงหรือไม่ต่ำหรือไม่ ปอปาคำนวณแล้วเนาะก็ แสดงความคิดเห็นในใจนะท่านผู้ชมเนาะเพราะปอปาเคยขายสภาพที่แย่กว่านี้นะราคาเขาก็ระดับ 1,100 แล้วตามเพจต่างๆก็ตก 1,500 1,600 ท่านผู้ชมฮะบางเหรียญเนี่ยตก 2,000 กว่าเลยนะฮะถ้าสภาพค่อนข้าง อาจจะดีกว่านี้หรือว่าประมาณนี้เนาะก็ไปพิจารณาก่อนได้ฮะนะปอปาก็ขอตั้งราคาแบบนี้ก่อนอีกอย่างหนึ่งปอปาคิดว่า เป็นเหรียญที่มาจบจนถึง125นะฮะก็ถือว่าเรียงพศเรียงรศมาให้เลยทีเดียวนะ ถ้าใครต้องการเหรียญไปครบเซตเนี่ยก็นำตรงนี้ไปจัดเก็บไปก่อนเนี่ยถือว่าดีมากท่านผู้ชมนะเพราะเหรียญร.5นี้ท่านผู้ชมฮะ ชื่อเสียงในวงการนักสะสมเนี่ยเขาก็ยังไม่ตกสักเท่าไหร่โอเคนะฮะสภาพสวยไม่ผ่านใช้จริงๆเนี่ยคงไม่ต้องพูดถึงท่านผู้ชมนะพูดถึงว่าข้อมูลที่ได้มานะแต่ปัจจุบันวันนี้ปอปาก็ไม่มั่นใจบางทีข้อมูลนี้ก็ผ่านมากันหลายปีอะไรประมาณนั้นเนาะก็เอาว่าปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมฮะนะเหรียญหนึ่งก็อย่างที่ปอปาบอกไปก็ประมาณเหรียญละ 1,300 บาทหรือมีความคิดเห็นอย่างไรอ่ะใครได้ก่อนใครไลน์เข้ามาก่อนถ้าต้องการจริงๆก็ได้ก่อนไปท่านผู้ชมเนาะเอาประมาณนั้นถ้าหากว่ายังตกลงปรงใจทางด้านราคาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะเนาะเดี๋ยวปอปาก็ ค่อยๆขยับไปขยับไปปอปา ไม่ซีเรียสอะไรก็ประมาณนั้นนะฮะเนาะ โอเคนะปอปามาขายเหรียญ EP ที่5 EP ที่29 ในวันที่ 5 เดือนพฤศจิกายนปีพ.ศ. 2565 ปอปามาขายเหรียญร.5 ได้สิ้นสุดลงละเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบเจอกันใหม่ฉะนั้นใครที่ดูอยู่นะอยากได้เหรียญร.5 ตราแผ่นดินแบบ ไม่มีรศแบบรศ121 122 123 124 125เรามีกันใน EP นี้ก็สามารถ เข้ามาจับจองกันได้นะคลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณก็คงต้องจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าคอยติดตามว่าป.ปลาจะนำเหรียญอะไรมาแบ่งปันกันเนาะอ่ะ ป.ปลามาขายเหรียญ EP นี้ สวัสดีครับ